สบายดี สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคน ตอนนี้บ่าวโก๊ะอยู่ที่ทางเข้าวัดพระแก้วมรกตนะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าเบิ่งเข้าชมบรรยากาศภายในวัดพระแก้วมรกตนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวโก๊ะมารอบก่อน อยากเข้าไปเบิ่งไปชมมากๆ เลย แต่ว่าตัวเองผัดแต่งตัวบ่สุภาพ ก็เลยบ่กล้าเข้าไปนะพี่น้อง มารอบนี้บ่าวโก๊ะจะเข้าไปเบิ่งไปชม อยากมาตั้งดนแล้วทุกคนเอ้ย ก็คือบ่าวโก๊ะเองอยากเข้าไปเบิ่งไปชมมากๆ เลย แต่บ่มีโอกาส นี่ก็เป็นทางเข้านะทุกคน เดี๋ยวบ่าวโก๊ะสิเข้าไปนะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมกันอยู่ด้านในนะพี่น้อง ว่าจะสวยงามส่ำใด โอ้ ตื่นเต้นมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นมากๆ เลย นี่ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังจะเข้าไปนะ เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะเข้าไปข้างในนะทุกคน นี่บ่าวโก๊ะเข้ามาด้านในเลยนะพี่น้อง ว้าว สวยงามมากๆ เลย เข้ามาฮอดด้านในเลยทุกคนเอ้ย ตื่นเต้นมากๆ เลย ว้าว นี่ ซื้อมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าเบิ่งชมด้านในนะทุกคน นี่บ่าวโก๊ะซื้อมาแล้ว 500 บาทนะครับ ต่างชาติ โอ้ ขอโทษครับ ต่างชาติ 500 บาท คนไทยเข้าชมฟรี นี่นะพี่น้อง นี่บ่าวโก๊ะซื้อมาแล้ว มุมนี้สวยงามมากเลยทุกคนเอ้ย ข้างด้านใน เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะเข้าไปข้างในนะทุกคน นี่คือประตูทางเข้าไปเพื่อจะตรวจบัตรเฮา ตัวนี้แหละทุกคน ที่ว่าเฮาจะได้เข้าข้างในนะ ไปชมข้างในสวยงามมากๆ ทุกคนเอ้ย ว้าว นักท่องเที่ยวเต็มทุกคนเอ้ย โอ้ มือสั่นเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวโก๊ะเข้ามามือสั่นเลย เข้ามาด้านในแล้ว ป๊าด สวยงามมากๆ พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวโก๊ะเลย โอ้ อยากเข้ามาแต่ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງเอ้ย รอบนี้ถือว่าได้มาเห็นนะ ว้าว เป็นภาพวาดต่างๆ ที่ว่าสวยงามมากๆ เลย ว้าว ลวดลายต่างๆ เข้มขลังมากๆ พี่น้องเอ้ย ลวดลายสวยงามเลย เว้าบ่ออก บอกบ่ถืกพี่น้องเอ้ย พาย่างชมเบิ่งด้านใน ป๊าด โอ้ย ลวดลายสวยงามมากๆ โอ้ ลวดลายพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลย ว้าว นี่คือด้านในวัดพระแก้วมรกตนะทุกคนเอ้ย บ่าวโก๊ะได้เข้ามาเบิ่งมาชมได้เลย สวยงามมากๆ เลย ว้าว นักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคน นี่เป็นรูปยักษ์ใหญ่ ประตูทางเข้ามานะพี่น้อง เดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งข้างบนนะพี่น้อง สวยทุกมุมเลย ป๊าด ที่สวยที่สุดในโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้อง และนี่ก็คือ เป็น ปราสาท พระเทพปีดอนนะทุกคน สวยงามมากๆ เลย ว้าว สวยทุกมุมมากๆ พี่น้อง บ่าวโก๊ะบอกบ่ถืกเลย ว้าว ลวดลายสวยงามมากๆ ทุกคนเอ้ย ได้มาเห็นแล้วเด้อทุกคนเอ้ย ด้านใน เดี๋ยวพาทุกคนพาเดินชมด้านในนะทุกคน สวยงามมากๆ เลย ว้าว นักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคนเอ้ย ย่างแทบบ่ได้เลย อ๋อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ เดี๋ยวพาย่างชมร้านนี้นะทุกคน
有这个神撑住这个塔， 这个神啊，有猴子跟夜叉。哪一只是猴子？看得出来吗？哪一只是夜叉？看得出来吗？
โปรดอย่าแตะ นี่ สวยงามทุกมุมทุกคนเลย อ๋อ สวยสุดๆเลย โอ้ เบิ่งลายประดับด้วยกระเบื้อง เป็นกระจกหลายสีนะพี่น้อง ป๊าด โอ้ย สวยงามมากๆทุกคนเลย ปราสาทพระปีดอน นี่คือลานในพระอุโบสถนะทุกคน แต่ด้านในเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะเข้าไปข้างใน แต่สิ่งสำคัญ ไผจะเข้าไปต้องถอดรองเท้านะทุกคน เข้าไปด้านใน เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะเข้าด้านในก่อนนะ ทุกคนเอ้ย บ่าวโก๊ะได้มาเห็นนะพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของบ่าวโก๊ะหลาย ได้มีโอกาสเข้ามาด้านใน ข้างหลังบ่าวโก๊ะนี่ก็คือเป็นหอพระอุโบสถของพระแก้วมรกตนะทุกคน สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวพาทุกคนชมข้างๆนำกันนะทุกคน แต่ว่าด้านในเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะทุกคน ได้มากราบไหว้ขอพรอยู่ที่วัดพระแก้วมรกต เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรนะทุกคน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มา ถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนี่ละเด้อทุกคน แต่ว่าด้านในถ่ายบ่ได้เด้อ เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายนะ เฮาก็จะได้เห็นแค่ภายนอกประมาณนี้นะพี่น้อง ถ้าอยากเข้าเฮาก็ต้องเข้าไป แต่ว่าบ่ได้ถ่าย ไปขอพรประมาณนี้ โอ้ ลวดลายต่างๆ สวยงามมากๆพี่น้องเอ้ย และสิ่งสำคัญคนไทยเข้าชมฟรีเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคนไทยมีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวมาชมมาขอพรเด้อ เพราะว่าสวยงามมากๆเลย และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้อง สวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวเต็มทุกคนนะ เดี๋ยวบ่าวโก๊ะจะไปขอพรด้านในก่อนเนาะทุกคน ไปกราบไหว้ขอพรแล้ว จั่งจะพาทุกคนเที่ยวชมรอบๆ เนาะทุกคน ไว้เจอกัน บ่าวโก๊ะเข้าไปขอพรแด่เด้อพี่น้อง ก่อนอื่นกะถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นคลิปนี้กะขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวโก๊ะอยู่ที่วัดพระแก้วมรกตเนาะพี่น้อง
平安健康，升职加薪。
เป็นบุญ สิ่งที่บ่ดีก็ขอให้หมดไป ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้อง ปีใหม่เดือนใหม่แล้ว ก็ขอให้โชคหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ บ่าวโก๊ะเข้าไปด้านใน ขนลุกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวโก๊ะไปขอพรนี่แขนนี่ขนลุกเบิด ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ เลย เดี๋ยวพาเที่ยวชมด้านนี้นะทุกคน ลวดลายต่างๆ ตกแต่งอย่างสวยงาม สุดคำบรรยายนะพี่น้อง บ่าวโก๊ะบอกบ่ถืกเลย เพราะว่าสวยทุกมุมมากๆ เลย และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่าวโก๊ะที่ได้เข้ามาเนาะพี่น้อง ขนาดว่าบ่าวโก๊ะได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหลายปี แต่บ่มีโอกาสได้เข้ามาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่าเป็นบุญหลายที่ได้เข้ามา มาขอพร สวยงามมากๆ เลยพี่ สวยทุกมุมทุกคนเลย ป๊าด ว้าว ลวดลายต่างๆ ทุกคนเลย สวยงามมากเลย อ๋อ ทุกคนเลย ว้าว เป็นลายมุกนะทุกคน เป็นลายมุกที่สวยงามมากๆ เลย นี่คือพระเจดีย์นะทุกคน
对呀，看这个那么大。
อ๋อ มุมนี้แฮงงาม
200多年前。
อ๋อ
那都用手绘的，早前200多年前那种机器做的，所以它手绘的
ได้มาเห็นแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
那是九级。
โอ้ย ลวดลายสวยงามมากๆ ลวดลายสวยงามทุกคนนะ เดี๋ยวพาทุกคนย่างชมด้านนี้นะทุกคน เบิ่งลวดลายต่างๆ มีทุกมุมเนาะพี่น้อง รายละเอียดแต่ละมุมนี่สุดยอดมากๆ เลย สวยงามมากๆ เลย ขนลุกไปเบิดพี่น้องเอ้ย ว้าว เหลืองทองอร่าม ลวดลายต่างๆ นี่ก็เป็นชื่อของเพิ่นนะทุกคน ยักษ์ใหญ่ ป๊าด สุดยอดมากๆ เลย พาชมร้านนี้นะทุกคน เบิ่งภาพลวดลายอยู่ที่ผนังนำพี่น้อง มีแต่ลวด มีที่ไปที่มาเบิด เห็นแล้วขนลุกมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่ว่าสวยที่สุดที่บ่าวโก๊ะเคยเห็นมาก็ว่าได้นะพี่น้อง ที่ผม ຄວາມໝາຍຢູ່ໃນນີ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລວດລາຍຕ່າງໆ ລາມະກຽນອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ບ່າວໂก๊ະບໍ່ຮູ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມີຊື່ບອກอยู่นะ แต่บางตัวหนังสือบางคำบ่าวโก๊ะก็อ่านบ่ออกนะทุกคน สวยงามมากๆ เลย มีทุกมุมนะพี่น้อง ลวดลายต่างๆ ລວດລາຍຕ່າງໆ. และนี่ก็คือที่บ่าวโก๊ะเคยเห็นในทีวี ในโทรทัศน์นะพี่น้อง ได้มาเห็นแล้วเด้อ ป๊าด สวยงามมากๆ เลย อ๋อ สวยงามมากๆ ทุกคนนะ นักท่องเที่ยวเต็มเลย ทางออกนะทุกคน บ่าวโก๊ะกำลังสิออกจากวัดพระแก้วเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันเบิดสู่ผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ